เอาเดี๋ยวมาขึ้นไปบนเอา แต่หอยไปด้วย เอานี่
บักหอยกระต่ายบักหอยเชอรี่หลายจังว่า
นี่เอาหน่อย
น้ำมันก็ไหลไปทางนี้จ้า ผู้บ่าวน้อยก็ ตรงออกป่าอยู่ผู้ ได้ทั้งบักหอยได้ทั้งปลา ปลาก็ได้หลายแท้
เอาลงมา
เต็มคู่ทางเลยไม่ค่อยเบิ่งแน่ป๊าด โอ้โห มันเยอะอย่างงี้ ป๊าด อ๋อเพิ่งที่ละ อุ้ยไปสกินเอาไปหมกเนาะ
เอา มิก
เออ
เอามาอีกเออ
อุ้ยปลามันกระโดดแบบอันนี้เลย ดู ปลามันกระโดดขึ้นเลยค่ะ ว้าวน้ำไหลบางแห้งนึงเพื่อน นะปลามันกระโดดโดงขึ้นเลย ได้ยินเสียงน้ำมันไหลไหมคะ ปลาซิวปลาน้อยปลาน้อยเต็มไปหมดเลย พูดนะ กระโดดใส่เลย อืม ปลาหลายจนว่า นี่ กระโดดโดงมันใต้อยู่นี่ก็มีแหม่ เต็มเลยอ่ะ กระโดดดงเลยนะนั่น อือหือ โอ้โหโอ้โห นางกระโดดใส่ ไม่เคยเห็น อ้าวคนน่ะ แม่เจ้า นางกระโดดใส่เลยนั่น เห็นบ่ล่ะ เต็มเลย อืม ว้าวสีหอยได้หอยหอยกระต่ายด้วยนี่ อ้าวหรอนี่ นี่มันคือหอยเชอรี่
เอายกแย่งคืนที่ละเที่ยว
พี่
ไปจังมา
ไปเอาให้มัน
อ่าแล้วกินสิเขาเอาต้าออกน้ำอยู่เลยเนาะคุณพี่เนาะ
จ้า
จะกินกับแกะตา
อ๋อ
ไปเอาคืนให้มันเลย
เอาคืนให้มัน ไม่เอาใส่ถังนั่นมาเลยใส่ถังนั่นมา
จีหอยจ้า
ใส่ถังนั่นละเออใส่ถังนั่นละเต็มถัง
ไป เราก็ไปกันต่อ เราเลี้ยวเข้ามาแล้วเนาะนี่ ด้านทิศตะวันออกของหมู่บ้านนวลโอ้ น้ำล้นฝาย มองเป็นเรื่องสวยงามเรื่องสนุกไปเลยค่ะอย่าซีเรียสนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องหน้าฝนเนาะ น้ำรอระบายจ้ะเดี๋ยวแดดออกก็น้ำหายหมดจ้า สนุกมีความสุขไปกับฤดูฝนในหมู่บ้านในชุมชนของเราฝนตกแล้วก็ปิ้งปลากินแล้วก็ ย่างข้าวเหนียว ทาไข่นะอากาศแบบนี้ค่ะ ดูสิ ความสุขในชุมชนบ้านเราจุ้มๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูเขาหาปลากันนะ หาปลา ว้าว ตอนนี้แบบว่ากลุ่มฝนก็ค่อยเคลื่อนไปเรื่อยๆนะพี่น้องเหมือนกับเออเขาเรียกว่าอะไรเทวดาโปรยน้ำมนต์ให้อ่ะ ทีนี้เราก็พาเพื่อนๆมา adventure สนุกค่ะ ค่อยๆขับก็ประมาณ สิบ ยี่สิบหมดเลยนะ อุ้ยเห็นปลาคอใหญ่เลยนะหมดดีปลาเบิ้นขามทาง ตะมวนคืออย่างนี้ ว้าว วันนี้วันที่ยี่สิบสิงหาคม พาเพื่อนๆมาดู วิวทิวทัศน์ ในวันที่ กลุ่มฝนก้อนใหญ่เนาะได้พาดผ่านอีสานตอนกลางและอีสานตอนล่าง โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีร้อยเอ็ด ยโสธรอำนาจเจริญ ว้าวด้านหน้าเรารู้สึกว่าชาวบ้านก็หาปลากันเยอะนะคะ เราก็จะได้ภาพสวยๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะ Adventure ส่วน Adventure ก็มีแค่นี้แหละเพื่อนๆ ทั้งตำบลมีแค่นี้ นิดเดียวเดี๋ยวหน้าแล้งเขาก็ทำใหม่ให้แล้วเราก็จะไม่ได้เห็น ภาพทอดเป็นตะมวนค่ะ ป๊าดเป็นตะมวนแท้ โอ้ยจีบหอยน้ำอีก เลิศ เอาเขาออกมาหาปลากัน โอ้เขาใส่หม้อ อยากเห็นอย่างใส่หม้องบ่โอ้มองนี่โอ้มันกระโดดใส่เลย โอ้เห็นเบิงน้ำแน่ อ๋ ปลามันก็กระโดดเลย ตะมวนแล้วมันก็ไหลไปทางนี้ ปลา ไหลโจกไหลโจก ลงไป ไปเบิ่งน้ำแน่ป้าพี่น้ำมันไหลมาทางพี่อุ้ยนี่ อุ้ยปลามันกระโดดแบบอันนี้เลย ดู ปลามันกระโดดขึ้นเลยค่ะ ว้าวน้ำไหลมาแห้งนึงเพื่อน นะปลามันกระโดดโดงขึ้นเลย ได้ยินเสียงน้ำมันไหลไหมคะ ปลาซิวปลาน้อยปลาเนยเต็มไปหมดเลย อ้าวคุณนะ กระโดดใส่เลย อืม ปลาหลายจนว่า นี่ กระโดดโดงมันใต้อยู่นี่ก็มีแหม่ เต็มเลยอ่ะ กระโดดโดงเลยนะนั่น อือหือ โอ้โหโอ้โห นางกระโดดใส่ ไม่เคยเห็น อ้าวคนน่ะ อืมแม่เจ้า นางกระโดดใส่เลยนั่น เห็นบ่ล่ะ เต็มเลย อืม โอ้ยมันกระโดดขึ้น มันก็จะมาดู จีบหอย หอยเบื้องนั่นแม่
เอาตอนต้น
อยากเห็นว้าวสีหอยได้หอยหอยกระต่ายด้วยนี่
หอยเชอรี่
อ้าวหรอนี่ นี่มันคือหอยเชอรี่
เอายกแย่งคืนที่ละทิว
พี่
เฮ้ยจังเลย
ไปเอาให้มันแน่
อ่าแล้วกินสิเขาเอาต้าออกน้ำอยู่เลยเนาะคุณพี่เนาะ
จ้า
สิกินกับแกะตา
ไปเอาคืนให้มันแน่
เอาคืนให้มัน ไม่เอาใส่ถังนั่นมาเลยใส่ถังนั่นมา
จีหอยจ้า
ใส่ถังนั่นละเออใส่ถังนั่นละเต็มถังน่ะ
ปลาเต็มเลยเนาะ
ปลาไหล
ก็ตามหมดวะ
เออใส่โลดใส่โลด
เอาอย่ามาขึ้นไปบนเอา แต่หอยไปด้วย เอานี่
บักหอยกระต่ายบักหอยเชอรี่หลายจังว่า น้ำมันก็ไหลไปทางนี้จ้า ผู้บ่าวน้อยก็ ตรงเอาปลาอยู่ผู้ ได้ทั้งหมกหอยได้ทั้งปลา ปลาคือได้หลายแท้
เอาลงมากูจะใส่ให้
เต็มคู่ถังเลยไม่ค่อยเบิ่งแน่ป๊าด โอ้โห มันเยอะอย่างงี้
ยังเลยไหล
ป๊า ด เบิ่งที่ละ กูจะสิกินเอาไปหมกเนาะ
เอา เอา มิกเอามิกเอามาอีกเออ
เออ